สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนเนาะพบพ่อกับช่องน้องแทนเนาะ มื้อนี้กาซองเสี่ยวพากันเข้าครัวพี่น้องเอ้ย
สบายดีพ่อพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องพี่น้อง
น้องน้องอันนี้กับสามี
น้องอันนี้กับสามีว่าซะ
ตำเห็ดเข็มพี่น้องเอ้ย
น้องอันนี้กับสามีตามเห็นเข็มพี่น้อง เปิดอยู่
สิพากันตับ
ถ้าอยากเบิ่งนานสามีน้องอันนี้ก็เข้ามาเบิ่งพี่น้องเอ๋ยในคลิปนี่แหละ ตาดีเวนมึงเอ๋ย
สิได้ยินข่าวเร็วๆนี่เลยเนาะพี่น้องเนาะอีกบ่ดนพี่น้องเอ้ย
แม่ แม่ อินนี่นะล่างพักบงลงหมอ
คืนแห้งเด้
มันสะ มันจะบอ
<laughs>
ตันเห็ดมันสะอาดเลยเดี๋ยวเอาลงหมอ
ยังมาสะอาด
ดิ
สลายสะอาดมันสะ
พี่น้องมึงเอ๋ย
ล้างเห็ดเกมก่อนเนาะน้องไป
เอาไปใช่ไหมจงไว้
เดี๋ยวน้ำก่อน
อันนั้นคือหอยพี่น้องเอ้ย
เอาใช่เลย
หอยสลิเขาเขาบ่ได้เอาตามหรอกได้เอา
เพื่อนเอาออกบ่
ย่างดอก
ประตูได้อีกแค่เขาจะคายนี่นะ
ย่างบ่ทันได้เอาออก
เอามาดูมาดูลองเบิ่งมาสิเบิ่งอันนึง
เบิ่งดู เราเราออกแล้วเราอะ
โอ้ยเขาจะคายเขาบอกไปเลยไหมครับ
เออ
เอาออกแล้วเนาะนะเห็นบ่นะ
แล้วก็มีแล้วเนาะ
นะเอาออกแล้วนะ
อืมเอาออกแล้ว
เอาออกแล้ว
เนี่ยนั่น
ตอนเบิดขุตาโดยชูเข้าบริมีเงินเสียประกันภัยได้
เอาออกแล้วนะแล้วก็เอาออกเลยนะ
โอ้บ่เป็นอิหยังดอกเบื่อสิกับมันก็เมาเฮ็ดนี่นะ
เอาบัดสิเว้าพี่น้องเอ้ย ใส่หัวหอยนำพี่น้องเอ้ยตำเห็ดเค็มแต่ว่า ตอนกินแม่น้องแทนสิบ่ได้ถ่ายนะพี่น้องเนาะ ตอนกินก็ ส่อง น้องแคทพุ่นแหละพี่น้องส่องอา เพิ่น
มามาเดี๋ยวค่อยซอย
น้องแทนห้องก็อาบน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย
ลวกกินแล้ว
อืม
แต่งตู้ก่อนแต่งตู้ก่อน
หนาวๆก็บ่ได้ขาดน้ำเด้พี่น้องอาบน้ำให้น้องแทนนะ
แห้งบ่เขาขายหอยเท่าไหร่น่ะเท่าไหร่น่ะ
หนาวๆก็แม่น้องแทนก็บ่ได้ขาดน้ำอาบ
แจ็คเขาซื้อมาตลาดดงโอ้ยตลาดดงว่าไปเลย ตลาดบันดง
ทงเท่าไหร่น่ะ
จะ
ห้าบาท
เอาบาทก็ซื้อเองไปเถอะ
เออเขาซื้อให้
ก็อีแค่ซื้อ
เอาเหาะให้พี่น้องทางอยากนอนนำอะไรพี่น้องเอ้ย
เละ
อิหยังลูกอิหยังอิหยัง
ขายเนาะ
หมอ หมอลำบ่
ใช่เลยใช่เลยเต่านมนะ
หมอลำบ่
เจ้าบ่ได้ให้ได้ห้อง
ตอนนมเฮาล้างแล้ว
ห้องเอาบ่เขาว่าบ่ได้หายบ่ ฮะ
อ๋อเนาะเป็น
จอมมึนพี่น้องเอ้ยยามหนาวก็แม่น้องแทนก็บ่ได้ขาดน้ำดอกอาบให้ทุกมื้อพี่น้องเอ้ยคานมาหาแล้วพี่น้องเอ้ย
มึงเด้อ มึงแค่ลงปองเด้อ
อ่ะเอาเอาวัน อีหยังลูก นี่แหละพี่น้องนมนมของน้องแทนนะเล็กเตอร์เย็นเบอร์สองนะ แสนเก้าสิบห้าพันพี่น้องเอ้ยกล่องหนึ่งนะมันตกอยู่หาร้อยกว่าบาทพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
เขาว่าห้าสิบขึ้นมาเห็นยังวะ
เอา
เยอะน้ำขวขวนี่
กินนมแล้วพี่น้องเอ้ย
จองไว้ใช่วะ
ไปเนาะมาจริงแวบ่ฟังเสียงเด็ก
น้ำกะหัวเสือพี่น้องน้ำข้าวต้มแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
เออ
ไป
บอกกินแม่บอกกินโอ้ย
งอแง
เนาะ
เอานอนมา
งอแงพี่น้องก็อยากนอน
บ่สบาย
บ่สบายน้ำมูกไหลพี่น้องเอ้ย
อีแทนบ่สบายป้าลุง เอาเบิ่งอาสิตีอีแม่ใหญ่
ไป ผักบ้งก็ซอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ซอยแล้วเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ
เนี่ยเอาน้ำบอกไม่ว่า ไม่ต้องไปแดกไม่นี่
ฮะ เล่น
ถ้าจะตักเลย น้ำสีหอม
อันนั้นคือลวกเห็ดเค็มพี่น้องเอ้ย
ไข่กูตำมันข้าวปุ้นนะประมาณนี้
ตำเห็ดเค็มนะ
มันหอมเห็ด
เอาอีกแล้วยังบ่ได้เศร้าบ่
โอ้ยเตะเลยตายแล้วก็ต้มนะพี่น้องเอา
มีอย่างนั้น
มีทางเดียวนะพี่น้องเตะกันตายแล้วก็ต้มนะพี่น้อง แต่ว่าใกล้สิตายแล้วพี่น้องใกล้สิลงหมอเลยแหละเอา บัดชีว่าพี่น้องเอ้ย อีกบ่ดนก็ได้ยินข่าวดีนะพี่น้องเนาะ จังน้อยก็ได้ยินข่าวดีน้องอันนี้น้องอันนี้
โลกมันชุกเด้อหาน้องเด้อ
โอ้สุกเนาะ
พี่น้องน้องอันนี้นะไห้พี่น้องเอ้ยหัวบ่เป็นยักษ์จังไห้หัวถือกอันนี้พี่น้องเอ้ยวัดอันนี้ความต่ำพี่น้องเอ้ย ต่ำคากพี่น้องจนได้ก้มไปเนาะพี่น้องเนาะ อืมน้องอันนี้ไห้พี่น้องเอาเลยเอามาเลยเอามาเกี่ยงยั่วพี่น้องเอามาสมยั่ว เว้าเว้าหัวม่วนซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อเว้าเล่นเว้าหัวกันซื่อๆพี่น้องเอ้ย ลวกผักไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่แต่ ตอนนั้น ตำนะพี่น้องบัดนี้ตอนตำมักพริกว่า เพิ่นสิใส่มักพริกจักหน่วยนะพี่น้องเนาะ เราเบิ่งเราส้มพี่น้องเอ้ย มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังสิ
หำ
อืมแล้วนี่แต่เจ้ามากระตะเนี่ยหมูเจ้า
อือ
อืม เป็นหวัดพี่น้องเอ้ยหันใจทางยาเห็นหันใจทางปาก
เขาเฮ็ดหยังเขาเฮ็ดหยัง อุ้ยตายลูกละ
ปรุงได้ไม่ปรุง
มามา
เอาเอาเอา
ฟัง กินมาเกี้ยงเบิ่งเบิ่งเอามาเกี้ยงให้
เอา
เป็นยังเลย
บ่
ฮะ
ใส่เกี่ยงหลาเด้
ใช้เกี้ยงเด้ เอ้ย
หมักหมักสมพี่น้องเอ้ย หมักสมโลละสิบห้าพันโลละหมื่นห้าพี่น้องเอ้ย
หึหึหึ
เมื่อวานนี่เนาะพี่น้องอาจสิเห็นเนาะแม่น้องแทนซื้อ
โว้ยบ่แม่นมันเน่าบ่เนี่ย ฮะ
พลิกมาด้วย
หาของใหญ่นะน้อง
อ่ะ
หาของใหญ่นั่นน่ะน่ะ
แต่มันเป็นนั่นเลยเนาะ
ตำพริกแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วยกขึ้นมาดูอ่ะ อืมพี่น้องมักพริก แดงจึงครึ่งพี่น้องเอ้ย
อันนี้
นี่เอา
โอ้ยโอ้ยอ่ะ
น้องเอา เอาไปกินกับ ปาดเป็นนัว
มันยังหน่อยโหดได้ไง
ปาด
ยังหน่อยโพดว่าซะพี่น้อง
แม่เอ้ยแม่
คือบ่เอา
ร้านเคยจะใส่เป็นนัวไปบวกหนึ่งยังหน่อยโพดว่าสั่น
บ่เอาโคกใหญ่เลยเนาะมันจึงอยู่ มาสิเตรียมตำ
ธรรมดาก็ใส่บวงครึ่งเลยนะ
ธรรมดาใส่บ่วงเครื่องนะจ๊ะ
แถวห่านที่มันเขาใส่เนี่ยเป็นนัวอะไร
ใส่ลายแสบลายพี่น้องใส่หน่อยแสบหน่อย
มันใส่นัว ดูดิ เอา
มะกอกก็มีได้
มันหมูมักประกอบ
อืม
คิว
ปลาแดกลงไปพี่น้อง
ใส่ที่อะไรแล้วไปเลย
อืม
อืม
อืมมันสิเค็มพี่น้องเอ้ย
หายลงอีกคือเก่าพี่น้องเลย ปลาแดกกับปลาแดกแม่บุญล้ำบ่
เอามา หมักนาวหมักนาว
แม่น้องแทนอยู่กรุงเทพแม่น้องแทนก็ซื้ออันนี้กินอันนี้อันนี้แหละพี่น้องเอ้ยแซ่บ ขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เอาไว้ใช้ลูก
กาแม่บุญล้ำเจ้าเก่า อยู่กรุงเทพนะกวดละเท่ากวดละสามสิบหรือกวดเจ้าหาอะไรพี่น้องเดี๋ยวนี้
เจ้าหาบาทบ่
ฮะ
เจ้าหาบาทบ่วะ
อืมเจ้าหาบาท
เท่าไหรเจ้าหาบาท มีกี่บาท
หกพันบ่ หกหรือเจ็ด
เขาใส่เป็นเงินบาทเลย
หกหรือเจ็ดนี่แหละประมาณนี้แหละเนาะพี่น้อง อยู่พี่นะกวด หาพันกี่พี่น้องเอ้ย
หาบ่มันแปดเนี่ย
อืม ฮึ
เจ็ดพันกีบ
หาพัน
เออมองเห็นเนาะ
หาพันหรือหกพันนี่แหละ
กวดหกพัน
กวดหกพันแล้วพี่น้อง
สมยุ
บ่ได้แล้วหาพันนั่นเดียวนี่นะ
สมยุ ใส่ของน้องบ่สบายยุ่งแบบสม
ใช้สามเขาสามแล้วเขาอันถอดเอาแต่โทรศัพท์
ของเราเป็นแต่สมดีอยู่คือว่าผสม
ใส่บิงหนึ่งพอ
งอมบ่ดอก
ใส่บิงหนึ่งมันจะสมแล้ว
อืมพี่น้องเอ้ยน้ำลายไหลแท้พี่น้องเอ้ย
นะเอาใส่ก่อน
เอาลงทีละอย่างอืม
เอาออกก่อนอะไรขึ้นก่อน
หอย
บอกแล้วมันสีย่อย
หอยลงไปพี่น้องเอ้ย
ยังบ่นอน
ยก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 
ยั่ว อืมพี่น้อง
มันเข้มอยู่บ่เลยที่มันแนวไปเนี่ยมันเข้มเลยมันสิเห็นอยู่ พี่หาพักอันยังไปมันเข้มเลย
ให้มันเค็มบ่เอาใส่อีกเนาะ
ไปเอาไปเอาให้มัน
อืม พอบ่
พอ
น้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย
ลง เฮ็ดลง
เฮ็ดลงไปพี่น้อง
เอา
อืม บอกให้เอาโคกใหญ่ลงว่ายังบ่เชื่อ
ไปแล้ว
ก็ยังต้องลื่น สุกผลบ่จะเผ็ดเค็ม
แต่มันสุกเลย ปีแล้วมันสุกโดนดิมันเบื่อแล้วมันเผ็ด
เอาตีนบ่ถึงก็แม่นเอาเอามือไปบ่ได้ก็แม่นเอาตีนไปนะเดียวนี่นะ ความแสงนะ
หล่นโคกพี่น้องเอ้ย
เอากินดีใช่ปะ
เต็มโคก
ดี
พอดีหล่นโคกพอดีพี่น้องเอ้ย
แม่นต่ำลำบากยากที่เนาะเนาะเนาะโคกใหญ่ก็มี คันบ่ออกเลยลื่น
สองเถาเทียงกันอีกเลยพี่น้องเอ้ย
ยังมันคนขี้ขาดเนาะ
จะบอกนะ
อะไร ขาดก่อน
อืม
เขาเอื่อยเธอแล้วเงินเงินสิระเบิดนี่
เทลงโคกพี่น้อง อืมเสียงขูดโคกพี่น้อง
อืม
ได้ได้ก็ ถ้าผิดพลาดอันใดก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนสบายดี